กองเชียร์ที่มาจากฝั่งนั้นก็เละ องครักษ์พิทักษ์ฝั่งนั้นก็เละ นักเต้าข่าวก็เละ บอก็เละ นะฮะ นางงามที่ ที่ยังคงอยู่กับทางนู้นที่เราไม่ให้มาร่วมงานด้วยก็โอ้ย อะไรก็ไม่รู้ ต่างคนต่างอยู่ไปเลยไป นะจ๊ะ ได้ไหมต่างคนต่างอยู่ได้ไหม เพจเหมือนกันนะต่างคนต่างอยู่นะทุกคนเร็วๆเหลืออีกห้าชุดสุดท้ายหนึ่งแถมสองเหลือเจ็ดสิบบาท รับรับสมัครบัญชี ต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดเนาะ กองเชียร์ฝั่ง เอ็ม จี ไอ ก็อะไรที่มันนิดๆหน่อยๆก็ผ่านๆไปแต่ถ้ามันคิดว่า แต่ถ้ามันคิดว่าละเมิดสิทธิ์หรือมากเกินไปก็ด่ากลับได้เพราะว่า มิสแกรนด์เป็น บริบทของ พลังที่ต้องต่อสู้ไม่ใช่พลัง โลกสวย นะฮะ แล้วก็ เอ็ม จี ไอ เนี่ยไม่ใช่มิสแกรนด์ เอ็ม จี ไอ อ่ะ ต้องยืนหยัดอยู่บนข้อเท็จจริง นะ แล้วนางงามหรือผู้เข้าประกวดหรือโรถทูทุกคนนะจงเก็บไว้ เป็นสิ่งสำคัญเลยคือ human right และ right of speech นะฮะถ้าอะไรที่ถูกพาดพิงคุณจะต้องมีสิทธิมนุษยชนและสิทธิในการพูดออกไป นะฮะการต่อสู้ก็คือ empower อย่างหนึ่งกับความไม่ถูกต้องการต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องการต่อสู้กับการถูกใส่ร้ายเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องสู้ บอกเลย มันเป็นสิทธิพื้นฐาน ทุกคนเร็วๆตายแล้วเหลือสี่ชุดแล้วหนึ่งแถมสองเท่ากับสามหลอด สามหลอดวันนี้เอาไปจุกๆครับเหลือเจ็ดสิบบาทตลอดไปเร็ว อยู่เร็วเร็วเร็วอยู่กับแกรนด์มีแต่เจริญขอบคุณไปกดก่อนตอนนี้เร็วเหลืออยู่แค่สี่ชุดสุดท้าย เรเชลถึงเช็คแล้วเดี๋ยวตามไปด้วยเทเลซ่าเร็ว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 ทุกคน ทุกคนไปกดกันเดี๋ยวไม่ทัน มากกว่าใดๆก็คือหน้าคุณต้องใสหน้าคุณต้องตึง ใครอยากหน้าใส ยิ่งกว่าผมหน้าตึงยิ่งกว่าผม บอกเลยนะคนอายุสิบสอง สิบสาม สี่สิบห้าก็ต้องใช้ยี่สิบใช้สามสิบนี่โคตรต้องใช้ของเราเลย สั่งแล้วค่ะสามชุดใส่ตู้เย็นไม่ได้เลยนะสั่งเยอะๆใส่ตู้เย็นเลย สั่งเยอะๆไม่ได้ในราคาเจ็ดสิบเก้าเลยค่ะคุณซื้อตะกร้าหนึ่งสิตะกร้าหนึ่งตะกร้าหนึ่งตะกร้าหนึ่งคุณได้ไปสามอันจ่ายสองร้อยสิบเก้าตอนนี้เหลืออยู่สามชุดที่ราคานี้สองร้อยสิบเก้าใครจะรับ ไปเร็วรีบกด รีบกด เร็ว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 รีบกด หนูดูทั้งสองฝั่งค่ะได้ครับยินดีครับ ยินดีครับ แล้วก็องครักษ์อะไรใดๆเนี่ยที่แบบใส่ร้ายป้ายสีอะ ให้เบาๆลงนิดนึงนะฮะ คุณดูคุณหญิงกอบโกยเป็นตัวอย่างนะครับอย่าคิดว่าจัดการอะไรกันไม่ได้ถ้ามากเกินไปนะฮะ อย่าให้มากจนเกินไปและอย่าท้าทายจนเกินไปนะครับ ต่อให้ไม่มีตัวตน นะฮะต่อให้ ใช้ ใช้ร่างอวตารก็โดนได้นะครับเดี๋ยวนี้อวตารรู้หมดแล้ว ทุกคนเร็วๆทุกคนกดตะกร้าไปเร็วๆ อาใครสนับสนุนความถูกต้อง หนึ่งในนั้นเลยก็คือซื้อเซรั่มทองคำ ยี่สิบสี่ เค จากสวิต ใส่สารสกัดคาเวียร์ตัวดีที่สุดของสวิตลงมาด้วย ใส่ บี สาม จากสวิตสามตัวเนี่ยจากสวิตหน้าไม่ตึงไม่ใสไม่ ไม่รู้จะทำยังไง ไปกดเร็วหนึ่งแถมสองเท่ากับเหลือเจ็ดสิบบาทสองร้อยสิบ สองร้อยสิบเก้าได้สามกล่องกล่องละสิบห้า มิลลิลิตร ใหญ่สุดแล้วไปเร็วๆกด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  ใครยังไม่กดอดแล้วนะเหลือเหลือสามอันสุดท้ายแล้ว หนูดูบอสคนเดียวขอบคุณครับ เร็ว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 รีบไปกดก่อนจะหมดแล้ว เอ็ม ยู เลือกคนมงไหมไม่หรอกครับ ครับน้ำพริกปลาสลิดคนอิสลามทานได้ทานได้ใช้ดีมากเร็วๆทุกคน ใครที่หน้าเหี่ยวๆมันจะดูกระชับขึ้นตึงเลยตึงจริงๆตึงตึงแบบ รูปแล้วรู้เลยว่าตึงตึงเนียนน่ะเออใครอยากมีโมเมนต์หน้ากระชับตึงรูขุมขนเล็กๆเนียนๆหน้าแบบใสๆหน้าผ่องๆขาวๆนะฮะจัดไปเลยนะฮะ I love TikTok I love TikTok I love TikTok เอาเหลือสองชุดแล้วจ้า หมดแล้วนะถ้าหมดอันนี้ต้องไปซื้อเก้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งขวดแต่ก็ถูกนะเก้าสิบเก้าบาททุกคน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป จะไม่ทันแล้ว ทุกคนจะไม่ทันแล้วนะจ๊ะน้ำพริกอยู่ข้างล่างครับ เอาน้ำพริกตาแดงไปก่อนเร็วๆทุกคนไปกดก่อน อ่ะใครมีอะไรมาคุยคุยเร็วคุยได้เลยเขาจะฟ้องเห็นบะจ่างบอกฟ้องใคร ฟ้องใคร ซื้อแล้วค่ะเขาจะฟ้องใครล่ะ บะจ่างอ่ะ มัวแต่ถามคำถามเสี้ยมไปก็เสี้ยมมา บางทีนักข่าวจริงๆก็ต้องเบาๆกันหน่อย บอส เอ็ม ดับเบิลยู ต่อเลยไหมเอาไม่เอาครับ production เอ็ม ยู ที จะให้พูดยังไงอ่ะ ก็โอเคเต็มความสามารถครับรอดูนะผมเต็มที่กับ production แน่ๆเขารวมหลักฐานเขาคือใครพูดมาตรงๆเขารวมหลักฐานเขาคือใคร เขาคือใคร เขาคือใครเขาอะคือใคร เร็วเร็วเร็วเขารวมหลักฐานเขาจะฟ้องใคร เขาจะฟ้องใครเขาจะฟ้องใคร เขาจะฟ้องใคร อาร์ตี้พูดถึงฝั่งโน้นโดนใหญ่ โอ้ยสั่งเซรั่มแล้วไปน่าจะได้ตึงๆทำไมบอสถึงอยากมาทำ เอ็ม ยู ครับบอส เป็นนโยบายบริษัทครับ ก็คือเราเป็นบริษัทมหาชน แล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่เราคิดว่า เป็นสิ่งที่เราคิดว่า ความพยายามต้องไม่ทรยศใครนะฮะ สวัสดีตอนเย็นว่าทานข้าวด้วยกันจากสวัสดีครับผมตอนเช้าที่โดมินิกันรีพับลิก เป็นฝ้าจะหายไหมเชิญเลยครับแน่นอนครับ Executive Producer อยู่ไหมได้ก็อยู่ไหมบอกไม่เป็น บอสยังเป็นอยู่ไหมเพจไหนบอกไม่เป็นล่ะ เพจไหน เพจไหน เที่ยวฟลอริดาหน่อยเทสงสารอาร์ตี้จริง เพจไหนนักร้อง เอ็ม ยู โมเดล <laughs> มาดอนน่าอุ้ยเธอแต่ละคนทุกคนไปกดกันเร็วเหลือสองชุดสุดท้าย สองชุดสุดท้าย สองชุดสุดท้าย